ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้กันเกี่ยวกับ Plugin Effect ละกันนะครับ หรือว่าฮาร์ดแวร์ก็ได้อะไรก็ได้ที่จัดอยู่ในอุปกรณ์ปรุงแต่งเสียงอ่าก็เราก็จะเรียกว่าอ่าอุปกรณ์ประเภท Effect Plugin Effect เนี่ยเราก็อย่างที่เรารู้ๆกันก็คือทำให้ซอสเสียงของเราเนี่ยมันมีความน่าสนใจ อย่างเช่นแบบใส่ reverb ใส่ delay อะไรอย่างนี้อ่าซอสเสียงที่เราบันทึกมาที่ทำการ mix เนี่ยพอเรามาใส่เอฟเฟกต์ต่างๆแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ซอสเสียงของเราเนี่ยมันมีสีสันมีความแปลกใหม่ได้มากยิ่งขึ้น ก็เอฟเฟกต์นะครับมันก็จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ ด้วยกันก็คือเอฟเฟกต์ที่เป็น reverb reverb ก็คือเอฟเฟกต์เสียงก้องนะครับอ่าเหมือนเราอยู่ใน hall อยู่ใน arena อยู่บนเวทีอะไรอย่างนี้อ่าก็คือจำลองอะคูสติกนั่นเอง ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นเอฟเฟกต์ประเภท delay delay ก็คือการหน่วงเวลา แต่ delay เนี่ยมันแบ่งออกเป็นได้หลายประเภทนะครับ อย่างเช่นเป็นเอ่อ stereo delay อะไรอย่างนี้ที่ delay ซ้ายขวาอ่าสลับกัน แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ประเภท modulation อ่า modulation คืออะไร modulation ก็คือเอฟเฟกต์ประเภทที่มันจะทำให้ซอสเสียงของเราเนี่ยเกิดการบิดเบือน หรือว่าเกิด character ใหม่ๆอ่าส่วนใหญ่เขาจะใช้ในการทำ sound design นั่นเองก็คืออย่างเช่น สมมุติเรามีซอสเสียงมาอันนึงเนี่ยแล้วมาใส่เอฟเฟกต์ที่เป็น modulation เนี่ย มันก็จะทำให้ซอสเสียงของเราเนี่ยมันเกิด ความแปลกใหม่หรือความแตกต่างไปเลยก็ได้ อาจจะแบบจากเสียงร้องอาจจะกลายเป็นเสียงหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยเอฟเฟกต์ประเภทนี้ก็ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น phaser chorus flanger หรืออะไรก็แล้วแต่ที่พอใส่ไปแล้วเสียงของเราเนี่ย มันโดนบิดเบือนไปอ่ามันเกิดความแปลกใหม่ขึ้นมา อ่าอันนั้นจะจัดอยู่ในเอฟเฟกต์ประเภท modulation นะครับอ่าแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของเอฟเฟกต์ที่เราต้องใช้เป็นเอฟเฟกต์หลักๆเลย อย่างเช่นเอฟเฟกต์ reverb แล้วก็เอฟเฟกต์ delay นั่นเองอ่าเรียกได้ว่าใน mix ของเราเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือสองเอฟเฟกต์นี้อ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเอฟเฟกต์ plug-in effect เนี่ยไม่ว่าจะเป็น delay reverb หรืออะไรก็แล้วแต่ คือมันมีให้เราเลือกใช้งานเยอะมากเยอะแยะมากมายไปหมด แต่การปรับค่าการตั้งค่าต่างๆเนี่ย มันเหมือนกันทุกโปรแกรมทุกปลั๊กอินเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กอินที่เขาแถมมาให้หรือปลั๊กอินที่เราซื้อ ซึ่งผมเนี่ยอยากให้ผู้เรียนเนี่ยอย่าเพิ่งไปยึดติดกับปลั๊กอินที่เราต้องไปซื้อมัน ไม่ใช่แปลว่าปลั๊กอินที่เราจะไปซื้อแล้วมันจะดีเสมอไปนะครับ ปลั๊กอินที่ดีคือปลั๊กอินที่เราใช้งานเป็น อ่าผมผมบอกอย่างนี้นะครับว่าปลั๊กอินที่ดีคือปลั๊กอินที่เราใช้งานมันเป็น รู้จักว่าอะไรคืออะไร เราใช้งานมันได้ถูกลักษณะ อันนั้นคือปลั๊กอินที่ดีนะครับ ต่อให้เราไปซื้อปลั๊กอินแพงๆปลั๊กอินที่มัน เขาบอกว่ามันดีเนี่ย แต่สุดท้ายเราซื้อมา แล้วทำไมมันไม่ดีล่ะ ก็เพราะว่าเราไม่เข้าใจไงครับว่ามันใช้งานยังไงแล้วอะไรมันคืออะไร อ่า ฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะสอนหลักการวิธีการคิดนะครับว่าเอฟเฟกต์เนี่ยอยากให้ไปอย่าเพิ่งไปยึดติดว่าเราต้องไปซื้อนะครับ อยากให้ลองปรับใช้กับเอฟเฟกต์ที่มันอาจจะแถมมาหรือเป็นเอฟเฟกต์ฟรีหรือที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยครับอยากให้เอาสิ่งที่เรียนเนี่ยไปปรับใช้กับในสิ่งที่เรามีก่อนละกันนะครับโอเคอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Effect Reverb เลย Effect Reverb เนี่ยเอฟเฟกต์ประเภทนี้เนี่ยพูดบ้านๆก็คือเอฟเฟกต์ที่มันทำให้เกิดเสียงก้องเสียงกังวานขึ้นนั่นเองอ่าแต่ต้องบอกก่อนว่าเอฟเฟกต์ประเภท Reverb เนี่ยมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยจำลอง acoustic room ได้ มันจะทำให้ซอสเสียงของเราเนี่ยมีมิติจำลอง acoustic room ก็คืออย่างเช่น สมมุติเราอัดเสียงกีตาร์มาหรือเสียงกลองมา แต่เรารู้สึกว่าเสียงมันแห้งเกินไป มันไม่มี space เลย space ก็คือมันไม่มีความตื้นความลึกอ่าไม่มีหน้าไม่มีหลัง ไม่มีตื้นลึกนั่นเองนั่นแหละ ทีเนี้ยพอเราใช้ Effect Reverb เนี่ยเราก็สามารถสร้างมิติได้ว่าเอ้ยกลองชุดเรามันไปตีอยู่ใน hall ไปตีอยู่ในห้องที่มีขนาดใหญ่ ตรงนี้แหละครับคือลักษณะของเอฟเฟกที่มันเป็น Reverb อ่าฉะนั้นผมขอนิยามง่ายๆว่า Reverb เนี่ยมันคือเอฟเฟกที่จะช่วยเพิ่ม Space ให้กับซอสเสียงของเรา แล้วก็สามารถจำลอง Acoustic Room ให้กับซอสเสียงของเราได้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานปลั๊กอินประเภท Reverb กันนะครับว่ามันใช้งานยังไงแล้วไอ้ค่าต่างๆเนี่ยมันปรับยังไงมันคืออะไรบ้างนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือปลั๊กอิน Effect ที่เป็น Reverb นะครับ อันนี้เป็น Stock Plugin เลยก็คือปลั๊กอินฟรีนั่นแหละที่มันแถมมาในโปรแกรมอ่าหลักๆแล้วนะครับ Reverb เนี่ยสิ่งที่มันจะมีให้ปรับเลยนะครับ ก็คือค่า P delay ค่า P delay ตรงนี้คือช่วงเวลาที่เสียงจะเดินทางไปสะท้อนแล้วก็เดินทางกลับมาอ่ายิ่งค่า P delay เยอะเนี่ยอ่าระยะเวลาที่มันจะเกิดการสะท้อนเนี่ยมันจะเกิดช้าขึ้นอ่าก็คือสมมุติเราตีกลองลงไปโป๊ะเราอาจจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วมันถึงจะสะท้อนกลับมา แต่ถ้า P delay เร็วเนี่ยเราตีไปโป๊ะอ่าเสียงมันจะสะท้อนกลับมาเลย อันนี้คือในส่วนของค่า P delay ฉะนั้นการตั้งตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราอยากจะดีไซน์ว่าเราอยากให้มันเกิดการสะท้อนยังไง ส่วน reverb time คือระยะเวลาที่ reverb ตัวนี้จะทำงาน ความยาวของ reverb เนี่ยจะให้มันทำงานยาวแค่ไหนอ่าถ้าเลขน้อยมันก็จะทำงานในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ถ้าเลขมากมันก็จะทำงานอ่าเป็นช่วงยาวๆ ขึ้นอยู่กับแนวเพลง แล้วก็ซอสเสียงนั้นๆอีกเช่นกันว่าเราจะดีไซน์มันยังไง แล้วก็ในส่วนของ size size เนี่ยให้เรานึกถึงขนาดของห้อง หรือขนาดของอะคูสติก ถ้าไซส์มันใหญ่ก็คือเราก็จะได้พื้นที่ห้องที่มันใหญ่อ่าฉะนั้นเสียงที่มันจะเกิดการ reverb เนี่ยมันก็จะมีความก้องกังวานมากกว่าใช่ไหมอ่านั่นแหละ อันนี้คือในส่วนของ size ส่วน diffusion diffusion เนี่ยคืออ่าความขุ่นมัว ความขุ่นมัวตรงเนี้ยมันจะหมายถึงว่า Effect Reverb ตัวเนี้ยที่เราใส่เราต้องการจะให้ใส่ไปแล้วเนี่ยซอสเสียงของเรามันมีความมัวมากน้อยแค่ไหน ความมัวก็คือถ้าเราใช้มากเนี่ย บางทีเนี่ยเสียงที่เราใส่ Effect เอ่อ Reverb ตัวนี้เข้าไปแล้วเราปรับ Diffusion มากๆเนี่ย มันจะทำให้ซอสเสียงนั้นๆเนี่ยมันถอยหลังออกไปก็คือไปออกไปอยู่ข้างหลังเลย เพราะว่ามันเกิดความมัวไงครับพอมันเกิดความมัวกับตรงนี้ขึ้นเนี่ย ซอสเสียงของเราเนี่ยมันจะเกิดความคมชัดน้อยลงอ่าเขาเรียกว่ามันจะโดนดันถอยหลังออกไป อ่าก็คือถ้าเราใส่ diffusion เยอะเนี่ยมันจะเกิดการพร่ามัวนั่นเอง ส่วน wide ตรงเนี้ยก็ลงตัวของมันเลยครับ ความกว้าง ความกว้างของ reverb ความกว้างซ้ายขวาเนี่ยเราอยากให้มันกว้างมากกว้างน้อยแค่ไหนอ่าถ้าเราปรับ wide น้อยมันก็จะเกิด reverb ในเอ่อเขาเรียกว่าความสเตอริโอของมันเนี่ยมันก็จะแคบลง ถ้าเราปรับกว้างเลย มันก็จะเกิดสเตอริโอเป็นซ้ายขวาที่ระยะกว้างๆครับอ่าอันนี้ก็คือในส่วนของ wide แล้วก็ส่วน frequency ตรงนี้ก็คือย่านความถี่ครับ ช่วงความถี่ก็แบ่งเขาจะแบ่งเป็นย่าน low กับย่าน high เราอยากให้ช่วงความถี่ตรงไหนช่วงไหนเนี่ยเกิด reverb ขึ้นด้วยอ่าอย่างเช่นย่าน low ถ้าเราตั้งเอาไว้ที่ ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยอ่าช่วงช่วงตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเกิด reverb ไปด้วย อ่าแต่ถ้าเราตั้งไว้ย่าน high อย่างเช่น ห้าพัน ถึง หมื่น อะไรอย่างนี้ช่วงนั้นมันก็จะติด reverb ไป มันก็เหมือนการที่เราสามารถจะดีไซน์ได้ว่า Effect reverb ของเราเนี่ยเราอยากให้มันมีย่าน low เยอะไหมมีย่าน high เยอะแค่ไหน อ่าก็ต้องมาปรับที่ในส่วนตรงนี้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ โดยส่วนตัวผมนะ ผมจะไม่ค่อยปรับย่าน low แล้วก็ไม่ค่อยปรับย่าน high เยอะเกินไป เพราะว่าถ้าปรับย่าน low เยอะเนี่ย เอฟเฟกเราจะมีความขุ่นมัวมาก อืมเพราะว่าย่าน low เนี่ยเป็นย่านที่จะทำให้เสียงของเราเนี่ยมันเกิดความคลุมเครือก็คือมันจะไม่มีความชัดเจน อ่าส่วนย่าน high เนี่ยเวลาถ้าเราปรับเยอะๆนะครับ เสียง reverb เราเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเสียงแอร์มันจะเข้ามาแบบเป็นเสียงซ่าๆเสียง high แบบแหลมๆอย่างเงี้ยครับมันจะมีหางเสียงที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันมีความเป็นคาราโอเกะมากเกินไป อันนี้ก็จะเป็นในส่วน frequency ที่เราต้องการจะปรับให้มันเกิด reverb ในช่วงความถี่ไหนบ้าง แล้วก็ในส่วน mix ตรงนี้ครับจะเป็นการ balance ว่าเราอยากให้สัญญาณ dry กับ wet เนี่ยมันมีอัตราเท่าไหร่ สัญญาณ dry ก็คือสัญญาณ Input ที่เข้ามาสัญญาณนึกง่ายๆก็คือสัญญาณของ Channel ตาม Channel หลักๆเนี่ยที่เราทำการ mix อี คิว อะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเรานำเข้ามาใส่ Effect Reverb ตรงเนี้ย ส่วนสัญญาณ wet ก็คือสัญญาณที่มันผ่านกระบวนการ Reverb ไปเรียบร้อยแล้วว่าเราอยากจะ balance มันเป็นเท่าไหร่ ถ้ามันอยู่ ห้าสิบ ก็คือมันก็จะมีสัญญาณ dry ห้าสิบ ก็คือสัญญาณที่ยังไม่ได้ผ่านเอฟเฟกแล้วก็ wet ก็คือสัญญาณที่ผ่านเอฟเฟกไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะ balance กันอ่าแต่ถ้าเราปรับไว้ที่ร้อยเลย มันก็จะเป็นสัญญาณ wet ก็คือสัญญาณที่มันผ่านเอฟเฟกไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่าอันนั้นเราก็ต้องเลือกใช้กัน หลักๆ แล้วก็จะมีประมาณนี้ครับ ให้จำเอาไว้ว่า Pre delay คือช่วงช่วงระยะเวลาที่เสียงจะเดินทางไปสะท้อนแล้วกลับมา อันนี้คือค่า Pre delay Reverb time คืออัตราความยาวที่จะเกิดเสียง reverb เนี่ยอยากให้มันสั้นยาวเท่าไหร่ ส่วนไซส์ก็คือขนาดอะคูสติกที่เราอยากจะดีไซน์ว่าอยากให้ห้องกว้างหรือห้องเล็ก ส่วน diffusion ก็คือความขุ่นมัว ถ้าเราปรับมากซอสเสียงเรามันจะเกิดความขุ่นมัวมากเช่นกัน ส่วน wide ก็คือความกว้าง อ่ะเราอยากให้กว้างแค่ไหน เสียง reverb ของเราเนี่ย อ่าอันนี้จะเป็นส่วนของ reverb ไมค์ที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้นะครับ อ่า เอาเป็น เอส อี แล้วกัน อ่ะ สังเกตพอผม insert effect เข้ามาเกิดอะไรขึ้น เหมือนผมไปพูดอยู่ใน hall หรืออยู่ในห้องน้ำเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือ เอฟเฟกต์ reverb ที่มันเกิดขึ้น มันจะเป็นการจำลองอะคูสติกภาพรวมเลยว่าเราอยากให้ซอสเสียงของเราเนี่ยมันมีมิติ หรือว่าเกิดขึ้นในเอ่อในที่หรือว่าเนี่ยว่าในตำแหน่งไหนอ่ามีอะคูสติกแวดล้อมเป็นยังไงอ่าเราก็มาดีไซน์ได้นะครับใน Plugin Reverb อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เราบอกไปว่าเมื่อกี้ว่าวิธีการใช้งานเนี่ยใช้งาน Reverb เนี่ยมันใช้งานยังไงอ่าค่าหลักๆที่เราจะต้องดู P delay อ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งค่า D เอ่อ reverb time ไว้ที่ หนึ่ง วิก่อนนะครับ อันนี้ก็จะแปลว่าผมต้องการให้ reverb ของผมเนี่ยมันทำงานเป็นเวลา หนึ่ง วินาที ถ้าผมเปิดเอฟเฟกเข้ามา ฮัลโหล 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 test test ได้ยินไหมฮะ มันเกิดเสียงก้องขึ้นมาแล้ว อ่าจากนั้นที่ผมบอกว่าสิ่งที่เราจะต้องดูเป็นสิ่งต่อมาคือ P delay P delay คือระยะเวลาที่แหล่งกำเนิดเสียงเดินทางไปถึงอะคูสติก หรือถึงกำแพงแล้วสะท้อนกลับมา อยากให้มันมีระยะเวลามากน้อยแค่ไหนอ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์สังเกตดูว่าพอผมพูดปุ๊บ มันก็จะเกิด reverb ขึ้นมาทันทีเลย แต่ถ้าผมปรับ P delay เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ รู้สึกไหมฮะว่ามันมีความหน่วงเล็กน้อย ถ้าผมเพิ่มเป็น สองร้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ test test อ่ะ เห็นไหมฮะ มันก็เกิดความหน่วงขึ้นมาเหมือนเสียงเราเนี่ยมันไปสะท้อนแล้วก็กลับมา อ่ะต้องแยกก่อนนะครับ อันนี้เป็น reverb นะ ไม่ใช่ delay นะ อ่า มัน มันหน่วงเหมือนกันก็จริง แต่ว่าอันนี้คือ reverb นะครับ ไม่ใช่ delay อ่า ถ้าเกิด P delay เยอะ มันก็จะสะท้อนใช้เวลาในการสะท้อนนาน ผมลดไว้ก่อนเดี๋ยวเราฟังไม่รู้เรื่อง ต่อมาไซส์ขนาดไซส์ก็คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าให้เราลองนึกถึงห้องห้องหนึ่งว่าเราอยากให้ห้องห้องนั้นเนี่ยมันมีความกว้างความใหญ่ของห้องมากแค่ไหน ถ้ามันกว้างมาก เวลามันเกิดความก้องหรือเกิด reverb เนี่ยมันก็จะมีความกังวานมากกว่าใช่ไหมฮะอ่าแต่ถ้าเกิดไซส์มันเล็กห้องมันเล็กเนี่ยมันก็จะมีความกังวานน้อยกว่าอ่าอันนั้นก็หลักการเดียวกันอ่าถ้าผมลดอยู่ที่ ยี่สิบเนี่ยมันก็มีความกังวานอยู่ประมาณนี้ ถ้าผมเพิ่มไซส์ขึ้นไปสัก หนึ่งร้อยฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ อ่ะลองฟังดีๆนะครับว่ารู้สึกไหมครับว่าเหมือนเราอยู่ในห้องที่มันกว้างขึ้น สวัสดีครับ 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 ฮัลโหล ฮัลโหล test อ่าเห็นไหมฮะ มันก็จะมีความ มีความรู้สึกว่ามันจะมีความลึก หรือระยะเวลาที่เสียงมันต้องใช้เวลาในการเดินทางเพื่อที่จะไปกระทบกับกำแพง ฉะนั้นการดีไซน์ก็ต้องลองฟังดูว่าเราอยากให้มันมีความใหญ่ประมาณไหนห้องเราอ่ะผมตั้งไว้สัก หนึ่งร้อย ก่อนก็ได้อ่ะจากนั้นที่ผมบอกว่าสิ่งที่เราต้องดูต่อมาก็คือ diffusion มันก็คือความขุ่นมัวของเสียงอ่ะตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตว่าเสียงผมจะชัดมากเลย เดี๋ยวผมจะลองเพิ่ม diffusion ให้ดู และสังเกตดูว่าเสียงมันขุ่นจริงๆไหม มันมัวจริงไหม สวัสดีครับ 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 test test หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล test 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 เห็นไหมฮะ มันเกิดความมัวขึ้น ถ้าผมลดลงมันก็จะชัดขึ้น อ่ะเดี๋ยวดู สวัสดีครับ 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 อ่ะ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือในส่วนของ diffusion นั่นเอง ก็คือความขุ่นมัว โดยหลักๆแล้วเนี่ยผมจะไม่นิยมปรับมันมากเกินไปนะครับ เพราะว่าซอสเสียงของเรามันจะเกิดความพร่ามัว อ่า มันจะไม่ชัดเจน แล้ว mix เราเนี่ยมันจะนัวไปหมดเลยครับ ฉะนั้นต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง อ่ะ ส่วนความกว้าง ส่วน wide ตรงนี้ที่ผมบอกว่ามันคือความกว้างของเอฟเฟกต์เรา ถ้าผมลด สวัสดีครับ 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 ฟังดีๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมเพิ่ม สวัสดีครับ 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 อ่ะ อันเนี้ยมันอาจจะยังไม่เห็นความแตกต่าง เพราะว่าค่า P delay เรามันน้อยเกินไป มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะดีไซน์ยังไงนะครับ ว่าให้ reverb เราเนี่ยมันมี character เสียงเป็นยังไง อ่า ต่อมาที่ผมบอกจะเป็นในส่วนของ damping damping เนี่ย คือมันจะให้เราปรับได้ครับว่าย่าน low กับย่าน high เนี่ยอยากให้มันติด reverb ที่ย่านความถี่ไหนบ้าง ถ้าผมเพิ่มเนี่ยถ้าผมเพิ่ม low ขึ้นมาเนี่ยเราจะเลือกความถี่ได้ ถ้าผมอาจตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย แล้วผมมาปรับเลเวลตรงนี้ อันนี้คือเลเวลที่จะ control ช่วงความถี่ตรงนี้นะครับ ว่าจะให้ delay เราเนี่ยติดที่ย่านความถี่ตรงเนี้ยมากน้อยแค่ไหน ถ้าผมเอาไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ลองฟังดู สวัสดีครับ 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 ถ้าผมเพิ่มขึ้น สวัสดีครับ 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 ฮัลโหล ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม ถ้าผมลด สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า สังเกตไหมว่าย่าน low มันจะขึ้นมา ส่วนของย่าน high บ้างล่ะ มันจะเป็นยังไง สวัสดีครับ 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 เห็นไหมฮะ มันเกิดเสียง sibilant ขึ้นมา อย่างที่ผมบอกว่าผมจะไม่ชอบปรับให้มันเยอะมากเกินไป เพราะว่าเสียงเอฟเฟกของเราเนี่ยเสียง reverb เราเนี่ยมันจะกลายเป็นคาราโอเกะไปเลยครับ แต่บางคนดันชอบเสียงแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เนี่ยบางคนชอบเสียงที่มันแบบเป็นเสียง sibilant เสียงซอโซ่ซอเสือ เสียงตัว S เนี่ย มันก็ได้character อยู่ครับ แต่ว่าถ้ามันมากเกินไปเนี่ย มันจะบาดหูเรา ฉะนั้นเวลาเราปรับเนี่ย เราต้องปรับด้วยความพอดีนะครับส่วนตรง envelope อะไรตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันมากมายอ่า attack กับ release เนี่ยหลักการเดียวกับพวก dynamic processor เลยครับว่าเราอยากให้มันเกิดช้าเกิดเร็วปล่อยช้าปล่อยเร็วเหมือนกันอ่าแล้วก็นี่ตรงตรง mix ตรงนี้ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ว่ามันสามารถ balance ได้ว่าเราอยากจะให้มันเป็น dry หรือเป็น wet นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราส่งมาใส่เอฟเฟกก็ปรับเป็น ร้อย ไปเลยครับ ให้มันเป็น wet เพราะเราต้องการสัญญาณที่มันผ่านเอฟเฟกไงฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งาน Reverb ต่อมาคือเอฟเฟกที่เป็น Delay อ่าหลังจากเมื่อกี้เรียน Reverb มาแล้วมาเป็น Delay กันบ้าง เอฟเฟก Delay เนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันว่าถ้าเราใช้มันก็จะเกิดการหน่วงของเสียงใช่ไหมฮะเอฟเฟก Delay เนี่ยหลักๆ แล้วก็ทำหน้าที่ในการหน่วงสัญญาณ ให้สัญญาณมาช้ามาเร็ว การที่มันเกิด delay เนี่ยบางทีมันก็จะเพิ่มมิติให้กับเสียงของเราได้เช่นกัน อย่างเช่นที่ผมอธิบายเรื่อง phase ไปว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิด phase มันตรงกันมากเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิดการ in phase กันใช่ไหมฮะก็เกิดการซ้อนทับกันอืมฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ delay ในการหน่วงเวลา เพื่อให้ phase สอง phase นั้นเนี่ยมันเกิดการ phase shift กัน มันจะได้เกิดมิติเสียงขึ้นมา หรือว่าจะใช้ delay ในการดีไซน์ให้เสียงเนี่ยมันเกิดสเตอริโอก็คือเด้งซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ก็ทำได้เช่นกัน แต่ว่า delay ประเภทนั้นจะเป็นในส่วนของ stereo delay หรือ ping pong delay นะครับอ่าโอเค วิธีการใช้งาน delay นะครับ มันก็หลักๆแล้วเนี่ย อันนี้ถ้ามันเป็น stereo delay นะครับ มันจะให้เราสามารถปรับค่า delay ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ เราก็จะปรับค่า delay ซ้ายขวาเนี่ยให้มันไม่เท่ากันเพื่ออะไร เพื่อที่มันจะได้เกิดมิติไงครับ อ่า เพราะว่าถ้าเกิดค่ามันเท่ากัน มันก็จะมาในระยะเวลาที่ตรงกัน มันก็จะไม่มีมิติเสียงไงครับ อ่า ฉะนั้นเราก็เลยจะต้องปรับให้มันแตกต่างกันเล็กน้อย เพื่อที่จะได้เกิดมิติเสียงตรงนั้นขึ้นมา เป็นสเตอริโอ หลักๆแล้วก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกับ reverb เลยก็คือมันก็จะให้เราเลือกว่าเราอยากจะให้ delay เนี่ยมัน delay ไประยะเวลาเท่าไหร่ แต่ว่าจะมีหน่วยเป็น millisec นะครับ ต่างกับ reverb นะ reverb มีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ อ่า millisec เนี่ยก็คือเป็นอีกเสี้ยวหนึ่งของวิวินาที ก็จะมีหน่วยเป็น millisec ก็จะให้เราปรับได้ว่าจะให้หน่วงเวลาไปกี่ millisec แล้วก็ให้เลือกเช่นกันว่า dry กับ wet ก็คือจะให้มันเป็นสัญญาณอะไรสัญญาณ dry หรือ wet ที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้เช่นกัน Delay เป็นปลั๊กอินตัวหนึ่งที่อาจจะต้องใช้การคำนวณนิดนึง เพราะว่ามันมีค่า delay time ครับ ต้องบอกก่อนว่าเพลงของเราเนี่ยมันมีtempo ที่แตกต่างกันออกไป ฉะนั้นการใช้งาน delay time เนี่ยถ้าเรา ใช้ delay time ไม่ถูกต้องเนี่ยเสียงมันก็จะตีกันอ่าอย่างเช่นว่าถ้ามากเกินไปใช่ไหมฮะเสียงมันก็จะมาช้าเกินไปฉะนั้นเสียงมันก็จะซ้อนกันก็จะทำให้เสียงของเราเนี่ยมันเกิดความเละไปเลยฉะนั้นเราก็เลยต้องเรียนรู้การคำนวณค่า delay time อ่าสำคัญนะครับเทคนิคนี้จำไปใช้กันได้นะครับการคำนวณค่า delay time อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า delay time เนี่ยมีหน่วยเป็น millisec อืมฉะนั้น millisec มันคือเสี้ยวหนึ่งเสี้ยวอีกเสี้ยวหนึ่งของวินาทีแล้วหนึ่ง หนึ่งวินาทีเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย หกหมื่น millisec อ่าเนี่ยหนึ่งนาทีมี หกหมื่น millisec ฉะนั้นสูตรการคำนวณ delay time ของมันก็คือเราจะเอา หกหมื่น ตั้งหารด้วย tempo ของเพลงนั้นๆนะ beat per minute ก็คือ tempo ของโปรเจกต์เพลงของเราว่าเพลงของเรามีความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเพลงเรามีความเร็วอยู่ที่ หกสิบ เราก็จะเอา หกหมื่น เนี่ยหารด้วย หกสิบ อ่ะแล้วค่าที่ได้ตรงนั้นเนี่ยมันจะเท่ากับค่าของโน้ตตัวดำก็คือ delay time ของโน้ตตัวดำอ่าเวลามันเกิดการ delay เนี่ยมันก็จะลงที่โน้ตตัวดำพอดีเหมือนอ่าอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่อ่า delay time มันก็จะดัง หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันช้าเกินไปเราอยากจะให้มันเร็วเป็นเขบ็ตสองชั้นเราก็ต้องเอาเลขที่ได้ตรงนั้นเนี่ยไปหารสองอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นค่าของโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นมันก็จะเป็น หนึ่ง และ สอง และสามอ่าอันนั้นก็จะมีความเร็วของ delay เป็นอีกเท่าหนึ่งแต่ถ้าอยากได้เร็วอีกก็หารสองเพิ่มไปอีกมันก็จะเป็นเขบ็ตสองชั้นอ่าอันนี้คือเทคนิคนะครับจำให้ดีแต่ถ้าสมมุติว่าเอา หกหมื่น เนี่ยมาหาร tempo เพลงละมันได้ค่าโน้ตตัวดำใช่ไหมแล้วอยากได้ให้มันเป็นโน้ตตัวขาวหรือตัวกลมเราก็เอาไปคูณสองครับสมมุติเราได้โน้ตตัวดำมาแล้วเราอยากให้มันเป็นตัวขาวเราก็ไปคูณสองมันก็จะได้เป็นค่าโน้ตตัวขาวอ่าจากตัวดำเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตัวขาวตัวดำจะเป็นมีสี่จังหวะใช่ไหมฮะหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ตัวขาวเนี่ยโน้ตหนึ่งก็จะมีสองจังหวะมันก็จะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สองอ่าความยาวนะครับอันนี้ให้ให้อิงค่าโน้ตเป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวกลมตัวกลมมีสี่จังหวะใช่ไหมฮะก็คือ reverb time ทีหนึ่งลากยาวเลยอ่านั้นก็จะก็ไปคูณสองเพิ่มไปอีกทีหนึ่งอ่าสรุปง่ายๆก็คือเราต้องรู้ beat per minute หรือ tempo ของเพลงแล้วเอา หกหมื่น เนี่ยมาหาร tempo เพลงจากนั้นพอหารแล้วจะเท่ากับโน้ตตัวดำจากนั้นพอเราได้ค่าโน้ตตัวดำมาแล้วเนี่ยให้เราดูว่าเราต้องการจะให้มันเป็นเขบ็ตหรืออยากจะลดค่าโน้ตลงมาให้เป็นตัวขาวหรือตัวกลมถ้าอยากจะเพิ่มเขบ็ตให้กับให้มันเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นหรือสองชั้นเนี่ยให้เราหารสองลงมาหารสองรอบแรกเนี่ยจะเป็นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นหารสองรอบที่สองเนี่ยจะเป็นเขบ็ตสองชั้นก็คือเหมือนลดลงมาอีกเท่าหนึ่งครับอ่าแต่ถ้าสมมุติได้ค่าโน้ตตัวดำมาแล้วอยากจะเพิ่มขึ้นให้มันเป็นโน้ตตัวขาวหรือตัวกลมก็ให้คูณสองคูณสองรอบแรกจะเป็นโน้ตตัวขาวถ้าคูณอีกทีนึงก็จะเป็นตัวกลมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการคำนวณค่า delay time อ่าโอเคครับในส่วนของการใช้งาน delay เนี่ยมันก็จะเลือกได้ว่าเราอยากจะให้มัน sync tempo ให้เราแล้วเรามาเลือกแค่ค่าโน้ต เองก็ได้ครับ ค่าโน้ตก็คือเราไม่ต้องไปนั่งคำนวณหา millisec ของมันอย่างที่เมื่อกี้ผมได้สอนไปว่า ถ้าเราอยากได้โน้ตตัวดำหรือตัวกลมเราต้องทำยังไงเขบ็ตหนึ่งชั้นต้องทำยังไงอ่าอันนี้มันก็จะเป็นการ sync tempo ของโปรเจกต์มาให้แล้ว แล้วก็เลือกเอาเลยอ่าเดี๋ยวลองดูกันตอนนี้ถ้ามันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเสียงจะเป็นยังไง สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าเห็นไหมฮะ เสียงมัน delay นานมากเลย เพราะมันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งถ้าผมนักตั้งเป็นหนึ่งต่อแปด หนึ่งต่อแปดเนี่ยจะเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้น เดี๋ยวลองฟังดู สวัสดีครับ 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 อ่า มันก็จะเด้งเร็วขึ้นมา delay เร็วขึ้นมา แต่ถ้าเป็นหนึ่งต่อสิบหกเขบ็ตสองชั้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า มันก็จะซ้อนกันไปอีกชั้นหนึ่งก็เร็วขึ้น ถ้าเราอยากจะคำนวณเป็น millisec เองก็ได้ครับ ในส่วนของ plugin ตัวนี้ก็กดคำว่า sync ออกไปอ่ะมันจะขึ้นมาเป็น millisec การคำนวณก็อย่างเมื่อกี้ครับ สมมุติถ้า tempo เราอยู่ที่ หนึ่งร้อย ใช่ไหมฮะ tempo เราอยู่ที่ หนึ่งร้อย เราก็เอา หกหมื่นเนี่ยมาหาร หนึ่งร้อยอ่ะลองคิดดูครับ หกหมื่น หาร หนึ่งร้อย เท่ากับเท่าไหร่ เอา หกหมื่น ตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย เพราะว่า tempo เพลงเราเท่ากับ หนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ หกร้อย ถูกไหมอ่าไอ้หกร้อยตรงเนี้ยมันคืออ่ะถ้าเราตั้งไว้ที่ หกร้อย หกร้อย ตรงเนี้ยมันจะเป็นค่าของโน้ตตัวดำอ่าเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ สวัสดีครับ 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 ถามว่าจริงไหมอ่ะงั้นมาเทียบกันอ่าปรับให้เป็น sync แล้วก็มาเทียบกับโน้ตตัวดำโน้ตตัวดำก็มีสี่จังหวะใช่ไหมฮะหนึ่งบาร์มีสี่จังหวะอ่าฟังนะครับ สวัสดีครับ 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 test ครับ test ครับ test อ่ะเห็นไหมเหมือนกันเลย ฉะนั้นถ้าเพลงเราอยู่ที่ tempo หนึ่งร้อย delay time ของมันถ้าเป็นโน้ตตัวดำจะอยู่ที่หกร้อย millisec อ่าแต่ถ้าเราอยากได้ไวกว่านั้นล่ะ ก็ผมก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ค่าโน้ตตัวดำมาแล้ว เราอยากให้ delay time เป็นอีกเท่าหนึ่งหรือว่าเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นเนี่ย ก็ให้ไปหารสองอีกทีนึง อ่า มันจะเท่ากับเท่าไหร่ หกร้อยหารสอง สามร้อยถูกไหมอ่ะลองตั้งเป็นสามร้อยดูดิว่ามันจะเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นให้เราไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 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 อ่ะเห็นไหมว่ามันซ้อนกันมาอีกชั้นหนึ่งแล้ว มันมาเยอะกว่าเดิม อ่ะจริงไหมเรามาเทียบกันดู มาเทียบกันค่าที่เป็นหนึ่งต่อแปดอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 อ่ะเห็นไหมฮะ เป๊ะเลยอ่าก็ต้องลองคำนวณแล้วลองใช้งานดูว่าหลักๆแล้วก็หาค่า delay time ของมันก่อนว่าเพลงของเราเนี่ย tempo เท่านี้ต้องใช้ delay time เท่าไหร่ จากนั้นค่อยมาดีไซน์ว่าอยากให้มันเป็นเขบ็ตหรือเป็นตัวขาวตัวดำอ่าแล้วก็ค่อยเอามาใส่ส่วนในใน low pass กับ high pass เนี่ยก็หลักการเดียวกันอ่า reverb เลยว่าเราอยากจะ ให้ย่าน low เนี่ยให้มันมีผลกับย่าน low ย่านไหนบ้าง หรือว่าย่าน high ย่านไหนบ้าง ก็ต้องลองดีไซน์ดู มันก็จะมีย่าน low ย่าน high ที่แตกต่างกันออกไป อ่าส่วน dry กับ wet ก็เหมือนกันครับ เช่นเดียวกันกับ ที่อธิบายไปเมื่อกี้ก็คือสัญญาณที่ผ่านปลั๊กอินแล้วกับสัญญาณที่ยังไม่ผ่าน ส่วนใหญ่ก็จะตั้งเป็น หนึ่งร้อย ครับ เพราะว่าเราต้องการเสียงที่มันผ่านปลั๊กอินไง อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งาน Effect Delay นะครับ อ่าส่วนต่อมา Effect ที่เป็น Modulation นะครับ ก็ที่ผมบอกไปว่า มันจะเป็นเอฟเฟกที่ทำให้เสียงของเราเนี่ยมันเกิดการบิดเบือน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมจะไม่เจาะลึกนะครับ แต่ว่าอันนี้เราแค่รู้เป็นข้อมูลเป็นพื้นฐานละกัน เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะไปเข้าในเรื่องของ Sound Design มากเกินไป มันอาจจะลึกเกินไปครับ ก็ให้เรารู้กันไว้แล้วกันว่า Effect Modulation เนี่ยมันจะทำให้เสียงเราบิดเบือนยกตัวอย่างอย่างเช่น มันก็จะมี Chorus Cloner Flanger อ่า Phaser ที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับ แต่ผมจะลองให้เป็น Flanger ดู ว่าเสียงเป็นยังไง สวัสดีครับ อันนี้ไม่ใส่นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ้าผมใส่ สวัสดีครับ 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 เห็นไหมฮะ เสียงผมโดนบิดเบือนเหมือนไปหมุน เสียงเราหมุนอยู่นอกอวกาศเหมือนอะไรเงี้ย เหมือนหุ่นยนต์มากยิ่งขึ้น อ่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ ลักษณะกับคล้ายๆ delay เลยว่าเราอยากจะให้มันเกิด การ delay ที่ อัตราเท่าไหร่ สวัสดีครับ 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 อันนี้ก็เป็นเสียงคล้ายๆ ถ้าสังเกตดูพอถ้าผมปรับเอาไว้เนี่ย เสียงเอฟเฟกต์มันก็จะเหมือนมันจะเกิด delay แต่ว่ามันจะไม่ delay ชัดเท่ากับเอฟเฟกต์ delay นะครับ อ่า อ่า อันนี้ก็เป็นค่า delay ของสัญญาณ ว่าอยากให้เอฟเฟกต์เนี่ยมันเกิดสัญญาณ สวัสดีครับ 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 อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์ flanger ก็สังเกตว่าเสียงเรามันก็จะโดนบิดเบือนไปนั่นเอง อ่า อีกสักอันนึง อ่า phaser แล้วกัน phaser ก็จะเป็นประมาณนี้ สวัสดีครับ สวัสดี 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 สวัสดีครับ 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 อ่า มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนเสียงเราเนี่ยโดนหมุน เหมือนโดนเลื่อน phase ไปเลื่อน phase มาครับ อ่า ส่วนใหญ่เนี่ย phaser กับ flanger เราจะเจอกับพวกเอฟเฟกต์กีตาร์ ส่วนใหญ่เขาจะใช้กับเสียงกีตาร์นะครับ อ่า ถ้าเป็นคอรัสล่ะ สวัสดีครับ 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 อารมณ์มันก็จะเหมือนว่าเรามีเสียงคอรัส อ่า สวัสดีครับ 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 อ่า เคยฟัง เคยดูรายการ The Masked Singer ไหมครับ ที่เสียงมันเหมือน chipmunk ครับ อ่า คล้ายๆกันเลย สวัสดีครับ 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 อ่า มันก็จะเป็นในส่วนของ Effect Modulation เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้กับการทำ Sound Design ซะมากกว่า ก็คือดีไซน์เสียงว่าอยากให้เสียงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ่า อ่า โอเคครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือในส่วนของการใช้งาน Effect นะครับ อย่างเช่น Delay แล้วก็ Reverb อ่าแล้วก็ Effect Modulation ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราอย่าเพิ่งไปยึดติดกับปลั๊กอินภายนอก ให้เรานำไปปรับใช้กับปลั๊กอินที่เรามีอยู่ก่อน พยายามทำความเข้าใจนะครับกับค่าแต่ละค่าของมัน ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยว่ามันใช้งานยังไงค่าต่างๆ คืออะไร ผมรับรองเลยครับว่าเอฟเฟกตัวนั้นๆเนี่ยต่อให้เป็นเอฟเฟกที่มันแถมมาเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ดีมากๆเลย เช่นเดียวกับการใช้งานพวก Dynamic Processor เลยครับ อย่างเช่น Comp Gate Limiter Maximizer เนี่ยบางคนไปมองหาพวกปลั๊กอินนอกที่มันมีราคาแพงๆเนี่ย สุดท้ายเราใช้งานไม่เป็นนะครับ เราไม่รู้ว่าฟังก์ชันต่างๆ มันคืออะไร ค่านี้คืออะไร ค่านี้คืออะไร เราก็ปรับไม่เป็นอยู่ดีครับ สุดท้ายมันก็ไม่ได้เสียงที่ดีตามต้องการ เพราะว่าเราไม่เข้าใจไงครับว่าพื้นฐานของเอฟเฟกนั้นๆ พื้นฐานของการทำงานเอ่ออย่างคอมเพรสเซอร์ของอย่าง gate เนี่ย พื้นฐานการทำงานมันคืออะไร อ่า ใช่ไหมฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้เราก็จะใช้งานมันไม่ถูกไงว่าเราปรับค่านี้แล้วมันจะมีผลอะไรกับซอสเสียงของเรา อ่า ฉะนั้นก็ให้ผู้เรียนลองนำไปปรับใช้กับสิ่งที่เรามีอยู่ก่อนนะครับ